เจอกันอีกแล้วครับกับหนังเรื่องนี้ครับใหม่กะหม่ำโดนกระโดนฮะแน่นอนเลยว่าตอนนี้คุณกำลังติดตามนะครับช่วงเวลาดีๆของ huahinskyweb by โอเคฮุกนะครับกับกิจกรรมดีๆดูหนังกับเมเจอร์ซีนีเพล็กครับและแน่นอนหนังเรื่องนี้ครับในรอบนี้เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายครับแล้วก็ต้องยอมรับฝีมือผู้กำกับนะฮะคุณหม่ำจกมกของเรานั่นเองสามารถที่ทำหนังแนว comedy ที่ทุกคนก็รู้สึกว่ามันจะต้องตลกแน่นอนแต่ว่าบังเอิญว่าในหนังเรื่องนี้มีการหักมุกแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยยังสอดแทรกแนวคิดดีๆทำให้เราทำงานเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็เคลิบเคลิ้มไปกับ หนังดีๆแบบนี้นะครับต้องบอกว่าอยากจะสนับสนุนคนไทยนะฮะให้ทำหนังดีๆแบบนี้ครับออกมาให้เราดูเรื่อยๆต้องบางทีอาจจะไม่ได้ต้องลงทุนสูงมากมายแต่ว่าเน้นเนื้อหาสาระที่สรรสร้างสังคมให้ดีขึ้นอย่างเงี้ยผมก็ว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็แน่นอนเลยว่าถ้าเกิดใครนะครับอยากจะมาดูหนังนะครับกับเราชาว Skyweb เนี่ยอย่าลืมเข้าไปที่ Facebook ครับแล้วก็พิมพ์คำว่า huahinskyweb คุณก็จะได้ดูหนังกับเราฟรีๆอย่างแน่นอนแล้วก็หนังรอบหน้านะครับผมขอโปรโมทไว้ก่อนในแท็กนี้เลยรอบหน้าเราจะมาดู Transformer สาม กันครับรับรองว่างานนี้เนี่ยสนุกอย่างแน่นอนไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างต้องติดตามกันให้ดีอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับทุกท่านเลยใครที่สนใจเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเรากับกิจกรรมดีๆแบบนี้กับดูหนังฟรีกับ Major Cineplex ครับ
โอ้ย ออกออกออกมา
ใหม่ผู้หญิงที่โดนหักอก
ใช่นี่ มันเจ้าชู้ทุกคนเลยใช่ไหมแม่
หม่ำเพื่อนชายที่คอยดามอก
มันเป็นจังหวะชีวิตที่คนสองคนจะโคจรมาเจอและมารักกันกูว่ามันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ และเรื่องมหัศจรรย์เนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นกับมึงหรอก อ้าวอีเวนแม่งซึ้งๆก็เสือกไม่ฟัง
แต่เมื่อความรักเล่นตลก
อย่ามาวะ
มึงเมาไหม
ไม่มารับกูเลย
เดี๋ยวออกไปรับเฮ้ย ไม่มีเกรงอกเกรงใจเมีย ถ้าวันนี้ออกไปนะเห็นดีกับเมียแน่ มัม ไอ้ยะไอ้เจ้า
ไปขึ้นไป
โอ้ อะไรวะเนี่ย ไอ้มัมบอกกี่ทีมซื้อใจเลื่อนเนี่ยมึงซื้อวัด
บ้านสองชั้นซื้อบันไดเลื่อนพ่อมึงอะ
ไป ออกไป
ตะคอกเจ้าของบ้านเหรอเนี่ย
ใหม่อีกแล้ว
ผัวเมียเพื่อนและมือที่สามต้องมาเจอกัน
เอาชื่นใจหน่อยสิ
เขาใหญ่หรือดงพญาเย็นเนี่ยฮะ
อีอ้วนไอ้จักรแลเปียกมันทิ้งกูแล้วมันทิ้งกูแล้วมีผู้ชายใหม่แล้ว
กูเจ็บมาเยอะไอ้มัมเจ็บเยอะกว่ามึงมาก
ตอนนี้กูเจ็บแล้วกูเจ็บต้นคอกูแล้ว
ผู้ชายอ่ะ มันก็ชั่วอย่างนี้กันทุกคนแหละพี่ใหม่ ตอนเอากันอ่ะ มันก็บอกว่ารักไม่ต้องป้องกัน แต่พอท้องอ่ะ มันก็บอกว่าไม่ใช่ลูกมัน
อีลิงกังนี่ใครอ่ะ
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม มึงเป็นผู้ชายคนเดียวที่ดีที่สุดในชีวิตของกู
งั้นพ่อมึงก็เลว
ว่ากูจะเอาเด็กออก
รู้ป่ะทำไมกะเพราถึงรักหม่ำหม่ำนี่ไม่ใช่คนหล่อนะ แต่หม่ำอ่ะเป็นคนอัปลักษณ์
เราเลิกกันเถอะ
สามสถานะสามใจ ใครจะโดนรักใหม่กะหม่ำโดนกระโดน
ไปทำไว้อีท่าไหนวะ
ก็ทำทุกๆท่านะครับ
ใช่เวลาเล่นที่ไหนเนี่ย ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม
คมกริบครับ
ครับวันนี้มันเป็นไงบ้างครับมาดูหนังครับ
ก็สนุกดีครับ
มาคาดหวังอะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ครับพี่
ก็คาดว่าจะเป็นหนังตลกอยู่แล้วครับก็โอเคครับตลกดี
แล้วเมื่อกี้เป็นไงฮะดูแล้วโดนใจไหมพี่ขำตลอดเรื่อง
ได้ครับ
<laughs> อยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังติดตามดูหนังในช่วงนี้ครับพี่
ก็ถ้ามีโอกาสนะฮะก็มาชมนะฮะเรื่องนี้สนุกดีครับตลกดี
แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์กับสกายเว็บนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับพี่
สแตมฟอร์ดครับผม
ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับดูหนังหม่ำกับใหม่ครับ
โดนฮะสมชื่อเรื่องเลยครับ เพราะว่าเป็นหนังที่ถ้าถ้าเรามองในมุมนะฮะหลายคนก็มองว่าหม่ำกำกับภาพยนตร์เนี่ยต้องแบบแนวที่ comedy ที่ทุกคนยิ้มได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าในภาพยนตร์เรื่องนี้อยากให้ทุกคนมาดูกันนะครับเพราะว่ามันสอดแทรกอะไรอยู่ในท้ายๆเรื่องนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะฮะชวนกันมาดูเยอะ
อยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังจะต้องเลือกเรื่องมาดูหนังเรื่องนี้ครับ
ๆก็อยากให้ชวนกันมาเยอะๆฮะแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังกับเรื่องนี้นะฮะ
สวัสดีครับบอลนะครับจากโตโยต้าสแตมฟอร์ดนะครับผม
ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับดูหนังครับ
โอ้ก็มากับใหม่นะสมจริง ๆ ครับถือว่าโอเคเลยหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่หักมุมเรื่องความรักเลยทีเดียวนะ ตอนแรกดูก็ไม่ไม่รู้ยังไงแต่หลังๆน้ำตาเริ่มตกนะฮะ
แสดงว่าตอนแรกดูนี่น้ำลายไหลใช่ไหมครับ
ตอนแรกเคลิ้มๆก็ไม่รู้นะแต่ตอนหลังนี้แบบรู้สึกโอเคซึ้งนะฮะซึ้ง
คาดหวังอะไรในหนังเรื่องนี้บ้างครับ
ตอนแรกที่มาดูก็สนุกสนุกนะนะดูขำๆแต่พอมาดูเรื่องนี้แล้วแบบได้เห็นว่าความเป็นเพื่อนและมิตรภาพที่มีตั้งแต่เด็กเนี่ยโหจนแบบผสมผสานสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นความรักขึ้นมาได้นะถือว่าเป็นสิ่งที่แบบมหัศจรรย์เลยทีเดียว
อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่กำลังเลือกเลือกที่จะดูหนังเรื่องนี้ครับ
อยากจะบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่แบบแค่ดูอาจจะเป็นชื่อเรื่องที่ว่าอาจจะหนังแบบฮาๆแต่ความ ในเรื่องของหนังแล้วเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่าโอเคเลยนะสำหรับคนที่กำลังมีความรักหรือว่าคนที่กำลังรักเพื่อนประมาณนี้ใช่ไหมแบบว่าครบเลยทีเดียวในในเรื่องนี้นะครบเลยว่าครบเลยในเรื่องของความรัก
ครับแล้วนะครับ
ครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
เอ่อครูหมูโยคะนะครับ
ครับวันนี้มาดูหนังเป็นไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับเรื่องนี้ก็ทำให้มีรอยยิ้มแล้วก็มันก็ปนๆกับไร้สาระแล้วก็มีสาระมันเป็นอะไรที่แบบว่าลงตัวดีผมว่า
คาดหวังอะไรกับหนังเรื่องนี้ไหมครับ
ตอนแรกก็ กะว่าแบบจะเป็นหนังแนวครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอดูจริง ๆ แล้วมันมากกว่ามากกว่านั้นนะฮะ
อยากจะแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆที่กำลังติดตามดูหนังเรื่องนี้ครับ
เอ่อผมว่าอย่างแรกเนี่ยต้องลองมาดูดีกว่าครับเหมือนว่ามาอุดหนุนหนังคนไทยแล้วก็เราจะได้รอยยิ้มกลับไป
สวัสดีค่ะ เตยค่ะ
เป็นไงครับ วันนี้ดูหนังเรื่องของหม่ำกับใหม่ครับ
ก็เป็นหนังที่โอเคเลย ก็ตามตามสไตล์ของหม่ำอะค่ะ ก็หนังก็จะพูดถึงเรื่องประมาณแบบว่า ความรักของเพื่อน แล้วก็จะมีแบบ comedy ก็หนังดำเนินเรื่องไปตลอดก็แบบว่าตลกแล้วมีแบบว่า มุมน่ารักน่ารักกับแบบ มุกมุกก็ตลอดเรื่องเลย แล้วก็แบบว่า ฮามาก แล้วก็จะมีแบบว่า
คาดคาดหวังอะไรกับหนังเรื่องนี้บ้างครับก่อนเข้าไปดูอะครับ
ก็คาดว่ามันจะต้องแบบว่าอุ๊ยฮามากเลยแบบ ประมาณแบบว่า ตามสไตล์อะในในหนังก็จะมีทั้งโหน่งเท่งเท่งหม่ำอ่ะแล้วก็มีใหม่เข้าไปก็จะเป็นแบบสไตล์แบบมันเป็นหนังก็รู้มาก่อนแล้วว่าเป็นหนังแบบน่ารักน่ารัก
อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านครับที่กำลังติดตามดูหนังเรื่องนี้ครับ
ก็ ให้ก็มาดูอะค่ะก็มาลองดูก็เป็นสไตล์ของหม่ำหม่ำกำกับ ก็ รู้อยู่แล้วว่ามันต้องแบบตลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ก็มาดูกันเยอะๆค่ะเพราะว่าหนังก็น่ารักจริงๆตลกจริงๆ เพราะว่าตลกทั้งเรื่องเลยอะแบบ น่ารักอะ
อ่า
ชื่อ
อะไร
ชื่อ
อะไร
ไม่อะไรพูดชื่อได้ธรรมดาไม่เป็นไร
ชื่อลีน่าค่ะ
เจลีน่าค่ะ
ครับ วันนี้ดูหนังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกสนุกค่ะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่มาก่อนสนุก
หัวเราะบ้างไหมครับหัวเราะบ้างไหมครับ
หัวเราะค่ะ
ชอบชอบใครที่สุดครับในหนังครับ
ชอบทุกคน
ชอบทุกคนเลย
ค่ะ
ครับ อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่จะเข้ามาดูหนังเรื่องนี้ครับ
อ๋อมาดูมาดูสนุกสนุกสนุกมาก
ตัวนิดหนึ่งครับ
ชื่อเมย์ชื่อเดียค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ดูหนังเรื่องใหม่กะหม่ำครับ
ก็สนุกดี
ได้เอ่อคาดหวังอะไรกับหนังเรื่องนี้บ้างครับ เอาเอา
คาดหวังเหรอก็ ความสนุก
คาดหวังความสนุกกับหนังเรื่องนี้
ใช่ค่ะ เหมือนกัน
<laughs> แล้วได้แล้วได้แล้วได้อะไรจากหนังเรื่องนี้บ้างครับ
ก็ซึ้งดีแบบว่าเรื่องชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆทางบ้านบ้างครับ
ก็ให้มาดูกันเยอะๆ สนุก ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ที่ Skyweb ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
Yeah. Yeah, I'm out at Brooklyn. Now I'm down in Tribeca, right next to the Narrow. But I'll be.